นี่ครับบรรยากาศครับบึดจำบึดบึดจำบึดหาที่หากันแล้วครับผมตอนนี้เราอยู่ที่
กี่โมงแล้วนะ
สระพังครับด่านคุณทศครับผมโคราชโคราชนี่ครับผมนี่สุดยอดเลยครับผม
ฮะน้ำแค่นั้นน่ะ
นี่ครับ นี่ครับ พี่อ้วนครับผมพี่อ้วนเพื่อนผมเองครับผม เพื่อนผมเองครับนี่พี่อ้วนครับผมเยี่ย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 ม เพื่อนผมเองครับไปแล้วครับบึดจำบึดแล้วครับบึดจำบึดครับผมนี่สีหน้าแต่ละคนครับผมดูข้างหน้าครับผม นี่ นี่ก็พอพอครับเสื้อแดงนี่ นาย เนย นี่ นี่น้ำดูครับข้างในโอ้เลยตะตุ่มก็มีครับน้ำดูเอาดูเอาครับผมพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้ยนี่มันของหอบหา
โอ้โหดูหุ่นก็รู้ว่าเป็นใคร นี่ครับ เจ้านนท์หินไฮ น้องชายผมเองครับบึกเลยคนนี้ พรุ่งนี้ก็ไปเจอกันต่อครับพรุ่งนี้ก็ไปที่นนต่อเลยครับผม
สี่ซองมั้ง
นี่ครับ
นั่นได้ฝั่งเติมมาเป็นแถวเลยน่ะ
นี่ครับ
เอ้า
ทั้งหน้าทั้งฝั่งครับ
ไอ้ตรงนั้นหนีจ้อย ฮะเขาไปซื้อมา
นี่บรรยากาศ
โอ้ละมั้ง
สุดยอดครับผม หาอยู่หากินครับผมหว่านแหจับปลาอยู่ที่ เดี๋ยวจะรอดูแหแรกจะเป็นยังไงครับ เจ้าเจมส์ เจ้าเจมส์วรพลครับทางโน้นครับ
เอากี่เซนหกสิไม่ต้องใช้ไดหรอกนะ
นี่
เจ็ดเซน
ดูน้ำครับบางโทนโอ้โห ตรงนั้น ตรงนั้นเลยตะตุ้มเลยครับโอ้ก็มีครับแต่แต่ละจุดจะไม่เท่ากันนะครับผมน้ำเอ่อน้ำครับพอน้ำแห้งครับรีบลงครับผม
อันที่สี่ ครับ
รอนานไม่ได้ครับ
แตกนะ แตกนั่นแหละสิบสี่
ถ้าเอากางเกงขาสั้นมาผมจะลุยเดินถ่ายในน้ำแน่เลยครับโอ้โหดูคนครับ
อันนั้นสิบสอง อันเอ็นห้าสิบ
นี่ นี่ครับพี่เสิร์ชครับ เสิร์ช
เอ็นห้าสิบ
นี่พี่เสิร์ชครับผม พี่เสิร์ชด่านคุณทศนี่ พี่เสิร์ชกับพี่อ้วนอยู่ใกล้กันเลยครับอยู่ติดกันเลยครับ
โอ้ยไม่ต้องใช้ไดแล้วครับ ปล่อยเลย เอาเอาไดใส่นั่น
นี่ฉายาล้านสี่นี่คนนี้ครับ ฉายาเขาแตกทีเดียวล้านสี่ครับนี่คนนี้ ล้านสี่ล้านสี่แสนวิวคนนี้สุดยอดครับ นี่ อ่าครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วครับรอเรื่องนี้เราอยู่ที่สระพังเอาแล้วหนึ่งสองจวดหมานหมานทุกคนครับโอ้โหเป็นภาพที่สวยงามครับ นี่ครับแหแรกลงไปแล้วครับผมน้ำเลยตะตุ่มนะครับผม บางจุดก็แค่หัวเข่านะครับบางจุดก็ไม่ถึงหัวเข่าบางจุดก็แค่ตะตุ่มจริงๆครับผม น้ำแห้งครับผมด่วนเลยครับผมจัดแบบด่วนๆเลยครับบ่อนี้ ไม่ต้องรอนานครับหวานปุ๊บดึงเลยครับผมนี่ แหแรกลงไปแล้วครับเราอยู่ที่สระพังด่านคุณทศโคราชบ้านเองนี่ครับผม เตรียมแล้วครับผมนี่ นี่รอดูเขาจะมีใครติดไหม มาชมกันเลยครับแต่ต้องมีอยู่แล้วครับผมตอนนี้ โอ้โหนี่ครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะถ่ายใครแล้วเพราะมันพร้อมกันอย่างนี้ครับ เขาดึงพร้อมกันอยู่แล้วครับผมนั่นมีแล้วครับนี่โห นี่โอ้โหปลานิลไซส์ใหญ่เลยครับนี่เรียบร้อยคนหนึ่งแล้วครับนี่ก็ปลานิลไซส์ใหญ่ครับนี่คนนี้ นี่ต่อหน้าผมยังไหมครับดูแหเขียวนั่นโอ้โหพี่รุ่งมีไหมนี่โอ้โหต่อหน้าผมโอ้โห นี่แหฝังเป็นไงโอ้โหปลานิลไซโลโอ้โหอะไรพี่รุ่งโอ้โห ไม่เอาบางโอนเฮ้ยมือจอหือใส่กิโลจริงๆอ้วนบึกเลยเฮ้อดูพี่เสิร์ชเป็นไง โอ้โหนนเจ้านนโอ้โหดูแหเขียวนี่ เออแหแรกรู้เรื่องเลยปลานิลใส่กิโลทั้งนั้นบอกเลยว่าใส่กิโลครับบ่อนี้ไม่พลาดเออดูแหนี้เนี่ยแมวบางคนเอ้ยไปอึบไปอึบไปอึบโอ้โหดูครับแต่ละคนครับแต่ละคนครับโอ้โหไอ้เนี้ยเลย เออแต่ละคนเป็นไงปลานิลใสงามๆใส่กิโลทั้งนั้นเลยครับผมมีแต่ใส่กิโลครับไม่พลาดครับบ่อนี้หลายปีเลยนะครับ โอ้ดูครับนี่ดูปลานิลครับใส่กิโล ไม่รู้ว่าจะถ่ายใครแล้วมันเรียไปหมดเลยครับตอนนี้กระจัดกระจายทุกทุกคนครับคนละโอ้โหนี่แหนี่ก็โอ้โหไอ้เนี้ยเลยแหนี่
เปลี่ยนแห
เออ ดูเลยเปลี่ยนเลยพี่สับด้วยสับแหเลยเลยเลย โอ้โหเชียร์ด้วยเชียร์ด้วยวะถ่ายด้วยเชียร์เขาด้วยครับ โอ้โห โอ้โหดูเลยแหนะครับ โอ้เต็มแหนั่นเลย โอ้นี่แหละนี่ของแท้ของแท้ปลานิลครับ ย้ำเลยครับบ่อนี้ปลานิลครับปลานิลตะเพียนยีสบ โอ้โหดูเพื่อนผมโอ้โห เอาเยอะแท้เต็มแหอัญญะเลย
เปลี่ยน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 
โอ้โห
ไม่แหไม่แข็งไม่ไหว
โอ้โหพื้นเดียวเต็มเลยอ่านะครับมาลุ้นคนนี้ดึงขึ้นแล้วครับแมวบางปอนด้วยมือพองจ้าอ่านะครับ หันแล้วครับดึงแล้วมีไหมมีไหมมีแน่โอ้โห ไม่พลาดเลยพี่น้องเอ้ยปลานิลใสใหญ่ๆ ปลานิลใสใหญ่ๆดูนะครับโอ้โหใสกิโลทั้งนั้นแมวบางปอนเอ้ยตะทมตะทมจะนับนะ เฮ้ยจวด เออ ไปตรงนู้นแล้วครับผม ดูแหแดงนี่หูนี่พากันดึงระบึนเรียหมดเลยครับผมนี่น้ำใจเปรี้ยกรุบเคลียเลยครับผมโอ้ทั้งเขมรทั้งไทยมาหมดเลยครับตอนนี้ โอ้ดูแหแดงนี่ครับ แหแดงนี่กำลังดึงครับแหแดงนี่ขึ้นเป็นไงครับ ฝามันครึมๆด้วยครับแสงมันอันไม่ชัดครับผม แหแดงนี่ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วครับผมมีอยู่แล้วครับผม มีนานนานน้ำกระจายเปรี้ยเหมือนเดิมครับ เอามาดูแหขาวนี่ครับเป็นไงแหขาวนี่เป็นไงโอ้นี่ก็เด็ดปลาอยู่ครับนี่โอ้โหเรียบร้อยเอาดูแหขาว แหขาวนี่กำลังดึงครับโอ้โหตอนนี้กำลังดึงรุนเรียเลยครับตอนนี้ นี่โอ้โหเอาดึงดึงดึงขึ้นมาแล้วครับ ดึงดึงมาแล้วดึงมาเอา เอาเป็นไงโอ้หมุนซ้ายหมุนขวามีแน่มีแน่ มีแน่แน่เอาน่านี่แล้วโอ้โหนี่ก็ไม่พลาดเอาแหม่วงนี่ นี่ครับเอาดูแหสีม่วงนี่เป็นไง สีม่วงเป็นไงเป็นไง นี่เป็นไงเป็นไง นี่เอาดึงดึง ดึง ดึงนี่เป็นไงโอ้โหสุดยอดของแท้สุดนู่นนั่นแท้นั่นก็โดนนี่แหละโอ้โหนี่อยู่ที่สระพังดังคุณทศนี่หมานคักๆเลยดูน้องนายครับน้องนายเป็นไงน้องนายเป็นไงทั้งนู้น น้องนายเป็นไงไม่ได้ยินเลย นี่เอาสำลีอุดหัวไว้เปล่านี่ นี่เป็นไง โอ้โหดูแหขาวนี่ดูแหตอนนี้ก็ต่อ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 คนนี้ก็ต่อต่อลุ้นไหมมีไหมมีไหมไม่มีไม่มีก็ต่อตรงนี้ต่อเลย โอ้โหมาดูเจ้านี้ครับโอ้โหดึง slow motion เลยผมก็ต้องถ่ายภาพช้าๆตามครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยครับโอ้ยเสื้อเขียวกางเกงนี่มีคนเดียวครับในบ่อนี้ นี่มีเสื้อเขียวคนเดียวคนเดียวครับคนนี้เดี๋ยวไปที่หลังครับรอไปที่หลังครับ นี่รอดูเจ้านี้ก่อนครับรอดูเจ้านี้ก่อนครับรอลุ้นไปด้วยกันครับลุ้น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 มีไม่มีไม่มี นานเงียบเอาดูครับดูนี้แอบถ่ายครับไม่ให้เห็นครับนี่ นี่พ่อคนขายน้ำครับ นี่คนขายน้ำน้ำน้ำกระจายเปรี้ยเลยนะนะคนขายน้ำเฮกันนี่กางเกงนี่เสื้อนี่ตัวคนมีคนเดียว นี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ เอามาดูคนนี้ดึงขึ้นครับดูคนนี้ดึงขึ้นครับ จะเป็นยังไงครับลุ้นลุ้นกันไหมครับ อ่าดึงขึ้นแล้วนะครับแต่ยังไงก็ต้องมีแล้วครับมีแน่ๆครับผม มีแน่แน่เลยมี มีหรือไม่มีครับมีหรือไม่มีผมว่ามีแน่เลยครับปลานิลไม่ค่อยจะพลาดครับผม มีแน่ๆครับ ดึงละดึงดึงดึงเอาเอาเอานานโอ้โหโอ้โหโอ้โห เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยครับผมเต็มอัญะเลยครับปลานิลไซส์ใหญ่ๆโอ้ไม่เคยพลาดจริงๆครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดครับสุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลีบอกแล้วไม่พลาดเลย โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โหนี่ทีมงานดันกูโทษดูเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลยไหนไหนอือหือปลานิลทั้งนั้นเลยนี่หวานอย่างนี้แหละหวานอย่างนี้แหละหวานอย่างนี้แหละหวานไล่ข้างๆเอา โอ้จวดโอ้โห นี่ครับผมเจ้าหนุ่มครับผมเจ้าหนุ่มทีมงานเมียสะโอน โอ้ เยอะเยอะเยอะแท้ เจ้าหนุ่มทีมงานเมียสะโอนเต็มเผาเลยครับผมเต็มเผาเลยครับ โอ้บนเรือนี่เอาโอ้ยไหลเร็วหน่อยเออกลัวไม่ทันพี่น้องครับกลัวไม่ทัน ดึงปลา นี่ครับโอ้โห ใส่งามๆเลยครับ นี่ นี่ครับมาชมครับ ทีมงานเมียสออนนะครับผมนี่กำลังจะดึงขึ้นครับ ฮะ ต่อก็มุดเอาปากกัดเลยไม่เป็นไร กัดออกกัดออกไปเลยคาบออกเลยไม่เป็นไร งัดไปเลย นี่เออปลาอะไรนี่ปลาอะไร ปลานิลอือหือสองเม็ดสองเม็ดปลากระสูบด้วยดิ โอ้โหปลาอ้วนๆเลยฮึ นี่ครับดูบรรยากาศข้างในครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับผมบ่อนี่ไม่พลาดเลยครับแต่ละคน ปลานิลโอ้โหใสนี่สุดยอดครับ นี่ นี่นี่นี่ ก็ชมไปเรื่อยๆครับตอนนี้ เพิ่งหวานใครแค่นิดเดียวเอง รอไปเรื่อยๆไม่อองปวนเลย จวดทางนู้นเดี๋ยวดูแหแหดำนี่จะมีพอมีไหมแหดำเพราะว่าแหดำแหลายครับเสื้อดำแหลายครับ ทีมงานจากนครสวรรค์แน่ๆเลยครับคนนี้ ผมดูแวบๆโอ้โหปลากระโดดออกจากแหเฉยเลย นอนปลานิลโอ้โหใสใหญ่เลยครับนั่นเรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอดเลย ยง ยง นี่ครับชัยยงครับ โอ้โห หลายเม็ดไหมพี่ หลายเม็ดโอ้โหใส่ใหญ่ๆเลยขนาดมองไกลขนาดนี้ยังเห็นอู้เจ็ด เจ็ดแปดขีดนั่นนะ โอ้โหชะลอจัดไปชะลอจวด โอ้โหชัยยงครับทีมงานเขาใหญ่ครับทีมงานบรรเจิดเขาใหญ่เองครับผม นี่อาจารย์นี่ครับผมดูอาจารย์เขาเหแดงเหแดงแพลงฤทธิ์เหมือนเดิมครับนี่ นี่ นี่ครับ นี่มาชมเหขาวนี่นะครับผม เอาดึงพร้อมกันเลยครับ เหขาวนี้ด้วยครับแล้วก็ชะลอด้วยครับ นี่ครับ หุ่นเขาเพรียวครับน้องชายครับหุ่นเขาเพรียวมาก <laughs> นี่ นี่ครับ มีอีกไหมเที่ยวนี้ถ้ามีก็ยอมเลยครับนาน นี่ครับดูอาจารย์ครับอาจารย์เขาจับเหแล้วครับ โอ้คุมหน้าคุมตาครับกลัวลูกศิษย์เห็นครับจวด ก็ลูกศิษย์เห็นว่าหวานเหครับปิดหน้าหมดเลยครับผม <laughs> แม่เห็นหน้าเลย อาจารย์ เออยกมือหน่อยเดี๋ยวลูกศิษย์เห็นมานะบอกผมบอกนะว่าอาจารย์นี่ชะลอนี่นะเฮ้ยชะลอเออปลานินปลานิน นี่ นี่ครับสุดยอดเลย กี่ตัวชะลอกี่ตัว หนึ่งตัวหนึ่งตัว สิบสิบครั้งก็สิบตัว ถ้าฟุบฟุบก็เยี่ยม นี่ เอาบังบี้บังบี้ผมอีกแล้วหันมาทางบังบี้ผมเอา ยังไม่ไปไหนนะครับอยู่ตรงนี้แหละ นี่ครับทางโน้นก็เจ้านมครับ นี่เอาบังบี้จัดไปเลยครับบังบี้หายไปไหนทางไหน เอาไปล้างแผลเอาตามไปไม่เป็นไรจับภาพเอาเลย จับตั้งเนี้ยทะลุต้นไม้นี่แหละหาครับ บังบี้ทีมงานเมียสอนครับฝากบอวันที่สามสิบด้วยครับผม นี่ครับเอาเฮ้ยจวดหว่านแหแตกใจเปรี้ยดเลย เอาเจ้านมกำลังดึงขึ้นอยู่ครับผม เออเอาเจ้านมดึงเอาเจ้านมดึงแล้ว มีไหมมีกระชากไหม เอายังยังยังใส่หัวยังยังแต่ผมไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่หรอกคนนี้ เพราะว่าดึงขึ้นมาก็สองสามตัวครับ นี่ รอลุ้นครับรอลุ้นครับ โอ้โหดูทางนู้นโอ้โหไปไม่ทันแล้วครับหันไม่ทันเอาทันโอ้โหแหแดงนั้นโอ้มองไปก็เห็นแต่ปลาครับแหแดงนั้นโอ้ นี่ครับมีแต่ปลานิลปลานิลปลานิลไตรนิลครับไตรนิล นี่ ติดอะไรกันครับติดอะไรกันครับแหติดกันครับ ทีมงานด้วยกันครับผม นี่ ดึงแล้วครับผม นี่ไม่รู้มีไหมมีไหม พอจะมีสักเม็ดไหม พอจะมีสักเม็ดไหม เงียบเอาไปต่อไปต่อไปต่อ นี่ ชมครับชมครับ งานปลดปลาแล้วครับนี่คนนี้นะโอ้โหเอาไม่ทันไม่เป็นไรครับ นี่ครับคนถอดเสื้อนี่ครับผมน่าจะมีครับผมนี่ คนถอดเสื้อนี่น่าจะมีครับ ยังไงก็มีแน่ๆครับผมนี่ อยู่ไกลนิดนึงครับผม นี่ครับโอ้โหเห็นแล้วนั่นเห็นแล้วหนึ่งเม็ดนั่นเห็นแล้วครับ ใช่ด้วยครับโอ้โหปลานิล ถอดเสื้อทาลมหนาวเลยก็เป็นไงตอนช่วงนี้หนาวครับ นี่ครับ เฮินแหลายนั่นก็โดนเหมือนกันโอ้โหเรียบร้อยเลยปลานิลโอ้แหลายนั่นโอ้นั่นนั่นนั่นปลานิล ก็ดูดูเสื้อถอดเสื้อนี่จะโดนกี่ตัวครับโอ้โหหนาวขนาดนี้ยังกล้าถอดเสื้อ หว่านแหอีกครับโอ้ ระเงียระเงียครับควาหนาวระเงียครับผม นี่ครับ มีไหมมีไหมผมก็จะลุ้นไปอย่างนี้แหละ โอ้ดูอาจารย์เนี่ยหันไปพอดีเลยโอ้ มีแต่ปลานิลแมววังวนเอ้ยชะลอหันหน้ามาหาผมอีกแล้วก็จัดไปเลย เฮ้ยเอามาหันหน้ามาทางผมพอดีเลยจวด โอ้โหดูทางนู้นก็พอทางนู้นครับเด็ดปลาครับโอ้ปลดปลากันครับนู้นครับ โอ้มันหมานแท้ จวด บางจุดก็แค่ช่วงวันแหชมครับผม ดูครับฝั่งนี้ครับ จวดจวดโอ้โหดูชยงครับโอ้ดูทางนู้นนะคนนี้ครับโอ้โห ปลดปลาครับเนื้อปลาครับ ยิ้มเลยได้เจอปลานิลอย่างนี้นะ ทีมงานต่อยอดฟาร์มไปขายสองรอบแล้วไปขายสองรอบแล้ว หวานสองทีได้ได้หนึ่งกระสอบถุงน้ำแข็ง เต็มเลยนี่วันตรงนั้น
ตอนนี้มีคนประมูลปลาอีกแล้วครับหกตัว
นั่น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 มีไหมนั่นมีจริงๆด้วยครับโอ้โห นี่ครับนี่ครับชมครับชมชมชม โอ้โหน้ำตื้นๆครับแต่ปลานะครับผมนี่เฮ้ย โอ้โหดีเจ้านี่โอ้โห นี่ เต้นเกรื่อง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 เลยครับ นี่ชมกันไปชมโอ้โห เราดูครับดูครับดูครับอืมเนอะนั่นก็แหแดงนั่นก็โอ้โหอีกแหละ สุดยอด แหนี่จะดูมีไหมครับ <coughs> ดูครับผม เออเข้าท่ามากเลยครับบ่อนี่น้ำกระจายเหมือนเดิมครับเจ้านี่ นี่เรียบร้อยครับโอ้โห
น่าพี่กล้าขึ้น
โอ้โหนั่นดึงดึงปลาดูโอ้โห เพียบ ดูผลงานตัวเองเพียบ สุดยอดเลยครับ จวดทางนู้นโอ้โห นี่ก็จวดบางภาพก็ให้แค่ช่วงหว่านแหครับผม พอเราก็ถ่ายยาวเลยครับ นี่ นี่ครับดูชัยยงมั้ง ชัยยงทีมงานบรรเจิดเขาใหญ่ครับนี่ กำลังทำเสื้อแจกอยู่ครับตอนนี้ จวดนี่ครับผมนี่ กำลังทำเสื้อแจกอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ โอ้โหโหดูแหลายทั้งนู้นไกลๆครับ นั่นน่ะน้ำกระจายน้ำกระจาย น้ำกระจาย
เชิญครับเชิญครับ
น้ำกระจาย
ซื้อปลา
น้ำกระจายแน่เลยน้ำกระจายเปรี้ยดน้ำกระจายเปรี้ยดนั่นครับนั่นครับโอ้โหจริงๆด้วยครับเนี่ยเรียบร้อย เออบางทีก็ไกลครับผมก็ซูมเอาครับ นี่บางทีผมก็จะหมุนกล้องเร็วเลยครับเพราะว่าอยากให้ทันปลาครับ นี่ นี่ครับดูคนนี้ครับ ดึงขึ้นแล้วครับ ดูอีกทีนึงครับผม อาจจะไกลนิดนึงครับ ระยะทางประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเมตรนี่ครับก็ซูมซูมเอากันครับนี่แหแดงนี่ย่า นี่เรียบร้อยครับแหแดงนี่ย่าสุดยอดเลย นี่ครับผมลุ้นไปอีกลุ้นไปอีกลุ้นไปอีก นี่ลุ้นไปอีกลุ้นไปอีกลุ้นไปอีก นี่นี่นี่ ลุ้นไปลุ้นไปลุ้นคนนี้ต่อลุ้นคนนี้ต่อ ลุ้นต่อลุ้นต่อเป็นไงลุ้นไปไง พอมีไหมพอมีไหม พอมีไหม นี่ครับผม บรรยากาศครับโอ้โหดูปลาขึ้นกระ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 เลยครับ ดูข้างไหนครับจวด เอาโจเอา เอาโจ นี่ครับตอนนี้กำลังแล้วครับเตรียมแล้วครับ เตรียมแล้วครับ เลย นี่ครับโอ้โหหันไปแล้วครับโอ้ โอ้โหหว่านแหสวยงามจริงๆ แต่กระจายเปรี้ยดเลยครับผมโอ้โห ครูกิฟครับครูกิฟเดินมาแล้วครูกิฟเดินแล้วครับครูกิฟทีมงานชัยภูมิครับครูกิฟ ทีมงานขาลุย ลุยจริงๆดูนี่ลุยน้ำนะครับลุยน้ำลุยโคลนโอ้โหแต่กระจายเลยนี่ครูกิฟครับผม นี่ทีมงานขาลุยลุยจริงๆครับผม ถอดรองเท้าลุยขี้โคลนครับ <laughs> นี่ นี่ครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องบ้านสระพังนะครับตอนนี้ตลาดปลาขึ้นมาแล้ว
นี่ นี่ตลาดปลาเริ่มวุ่นวายแล้วครับตอนนี้ตลาดปลาวุ่นวาย
ฝากประชิดประชาประกาศกันด้วยนะครับตอนนี้ปลาขายแล้วนะครับมา
ปลากันเยอะเลยครับได้กันเยอะปลาครับขายได้ปลาเยอะก็เอาไปขายเอาไปขายก่อนครับผมปลานี้มีแต่ไซส์
เซียนแห เงินมาช่วยบ้านของท่านนะครับท่านก็มาซื้อปลาไปเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนไป
ดูในคลิปได้เลยครับผม นี่ นี่ นี่ดูครับ
เจ๊ติ๋มเจ๊ติ๋มกลับมารถหน่อยมาขายปลาเด้อ
นี่ นี่ทางนั้นก็ดึงขึ้นพอดีเลยหนึ่งเมตรนี่เรียบร้อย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 
มาที่รถด่วนนะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย ผมก็ถ่ายหันไปหันมานี่เอ้า
เอามาขายปลานะครับตอนนี้พี่น้องก็เริ่มทยอยมานะที่กระชับต่อกันไปด้วยนะครับนะใครที่ซื้อไปแล้วก็ฝากบอกด้วยนะครับเสียงสายอาจจะไม่ถึง
ทางนี้กำลังจะหันมาทางนี้ผมก็จัดไปเลยจวดนี่ ทางนี้มีไหมทางนี้มีไหม เอ
เพราะเราหันหนีบ้านมา
นิ่งแล้วน้ำนิ่งแล้วปลานิ่งนะไม่ใช่น้ำนิ่งนะปลานิ่งนะ
อ้อมไปฝั่งนู้นบ้างก็ได้นะครับฝั่งโน้นพี่น้องก็มีปลาขายเหมือนกันนะครับรอบๆบ่อนะครับติดต่อ
ได้ยะได้หลายไหม เอาขึ้นไปขายแล้ว
โดยตรงนะครับกับ
โอ้โหเสียดายไม่ได้มาทัน
ผู้ติดตามแม่บ้านหรือว่า
นี่
เซียนแหโดยตรงเลยนะครับหรือ
โอ้ติดทั้งไม้ทั้งอะไรดูสารพัดเลยครับโอ้ปลา <laughs> ตกใจปลาตกใจปลาตัวเอง <laughs> นวลไปเลยครับโอ้ตกใจปลา
นะครับเอาฝากติดตามนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
<laughs> ลงตกใจปลาด้วยเฮ้ยโจโห
ไป
นี่ครับโจหนึ่งเม็ดโอ้โหนี่
งาน นะครับวัดพุทธ
ไซโล ก็มีแต่ไซโลจริงๆด้วย
วันที่หกเมษายนนะครับบ้าน
เจ็ดแปดขีด
น้อย
นี่
เรียกว่าน้ำสองก็ได้หรือว่าน้ำแรกของปีหกแปดก็ได้นะครับ
นี่
แต่ปลานี่เด็ด ไม่แพ้น้ำแรกแน่นอนนะครับ
นี่ไปแล้วหันแล้ว
อะไรสดผ่าน ทางกลุ่มโคราชโดยเฟซบุ๊กสุริยาพับใหญ่และก็
นี่ นี่
สิริชัยหาดกินทวดนะครับสามารถดูย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวจะไปเทสให้ดูอีกรอบ
โห ดูแหแดงนั้นโอ้แหแดงนั้นใหญ่แล้วครับโอ้ปลานิลใหญ่เลย
รอบนะ ทีมงานว่างๆนะครับบอกนั้น
โอ้ย นี่
น้ำลด
นี่โอ้โห ปลานิลไซส์ใหญ่มีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับโอ้โหแหแดงไอ้เออแหนั้นอีก
ไล่
โอ้โหนั้นโอ้โหดูครับนี่โอ้ปลานิลสุดยอดเลยโอ้นี่ครับ
ตอนแรก
เอฟ ซี ตัวยงนะคนนี้ เอฟ ซี ตัวยงอีกคนนึงครับแหเหลืองถอดเสื้อทาลมหนาวครับ ช่วงนี้หนาวครับช่วงนี้อากาศหนาวจังเลย หนาวทะสัวทาอาทิตย์ครับหนาวเขาเงียครับผมอ้าวโหดูครับดูน้อง อ่ะเฮ้ยกระจายเปรียดเลยกระจายเปรียดเลยสุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่ นี่ครับไปทางนี้ต่อเลย โอ้เดี๋ยวดูคนนี้ดึงนิดนึงก่อนพอมีไหม พอมีนานนานปลาอะไรปลาโอ้โหเนินโอ้โหจับเรียบร้อยปลาหลุดปลานินโอ้โหหลุดออกจากแหพอดีเลยครับโอ้ เอาเรียบร้อยไปต่อไปต่อไปต่อ นี่ นี่ครับ สนุกสนานกันครับผมน้ำตื้นครับสนุกใครเดินเดินอย่างเดียวเลยครับ นี่ นี่ช่วยไหลทางนี้ครับ ช่วยไหล นี่ครับนี่ก็ช่วยไหลครับผมนี่ นี่ ตายหลายตัวคนละสามสิบโลยี่สิบโลครับ นี่อ้อครับอ้อด่านคุณทศ นี่ นี่ยกนิ้วโป้ถึงสามสิบโลยัง อ่ายี่สิบกว่าเออเยี่ยมเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วปลานิลไซส์ใหญ่ๆนี่ โอ้โหนั่นครับ นี่วัชราครับเป็นไงโอ้โหปลานิลเบิ่มเลย โอ้ไซส์ใหญ่เลยครับผม แต่ไกลนิดนึงครับผมก็ต้องซูมครับไกลมากครับ นี่ครับ ไกลโอ้โหดูปลานิลไซส์นี่โอ้โห โอ้โหดูปลานิลนี่ครับโอ้โห หันพอดีเขาดึงขึ้นปุ๊บหันวับเลยครับ ต้องหันไวๆครับไม่งั้นไม่ทันครับ โอ้โห อยู่ที่จังหวะเขาดึงด้วยครับผมบางทีหันมาเจอพอดีครับ นี่ได้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันครับผมไม่เอาบางโปนกรุบเคลียร์ครับนี่ นี่ สุดยอดดีครับ นาน โอ้ขาวจั๊วเป็นไงครับนานหนึ่งเม็ด นานเรียบร้อยครับ ดูวัชราครับวัชราเขาจับแล้วครับ นี่วัชราเขาจับแล้วครับ เตรียม จวดวันที่สามสิบมีนานี้ก็จัดอยู่ที่บึงอ้ออีกครับผม บึงอ้อบ่อเยอะครับ จวดดูข้างในครับโอ้สวยงามครับ นี่ครับ ถ่ายเป็นช่วงๆครับผม นี่ครับ นี่ครับ น้องชาย เอฟ ซี ผมเองครับผมโอ้โหปลานิลหรือปลาอะไรใหญ่มาเริ่มยังไง ใส่เป็นโลเลยนะนี่ โอ้ยบางคนก็ได้ถึงสามสิบโลแล้ว อ้อนี่ก็สามสิบโลแล้วนี่เจ้าอ้อนี่ นี่แหละครับโอ้ ใส่อ้วนๆทั้งนั้นเลย มีแต่ใส่อ้วนๆเลยเนาะปลาโอ้โหดูดิ ไหน โอ้โหโอ้โหพอพอใช้ได้ ถอดเสื้อถาลมหนาวเลยเป็นไง สุดยอดสุดยอดอืม เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี กันนะหาอยู่หากินครับเหมือนพี่เหมือนน้องกันครับผม เดี๋ยวผมก็เดินเก็บปลาที่หลังครับ คนละตัวคนละตัวรอบบอนี่แหละ <laughs> นี่ เอาไปช่วยไหลเตรียมแล้วเอาช่วยไหลเตรียม เอาจะไปทางไหนรอดูครับ เวียงเหหนึ่ง สองเฮ้ยสวยงามนี่ช่วงวันเหให้ชมด้วยครับ นี่ครับ นี่ <coughs> นี่เป็นไงเป็นไง นี่ เอฟ ซี คนหนึ่งครับนี่คนนี้ครับ จวดเกลี้ยงเลยครับโอ้โหต่อหน้าผมเลยแหฝังเยี่ยมเลย เป็นไง ได้ไหม ได้ไหม นี่ ถึงสามสิบโลยัง โน ยังว่าได้เป็นบางคนนะ นี่ นี่ครับหวานแหจับปลากันครับผมอยู่ที่สระพังได้ดิ จวน โอ้โหดูนี่บรรยากาศข้างในสวยงามครับโอ้โหสวยงาม
ไม่ทัน
นี่ครับทีมงานจากอะไรนะ
ขามแก่แสง
ขามสแกแสงครับ
สำหรับบอถนนน้อยนะครับได้โคโยตี้
สามสิบขึ้นครับนี่ นะ สามสิบโลขึ้น
ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ได้นักร้องอยู่นักร้อง
โอ้สามสิบโลบวกโอ้โห
ก็จะเป็นคนเดิม
ปลามีแต่เหยียบไซโลครับเกือบเกือบครับเจ็ดแปดขีดถึงกิโลครับ นี่ครับก้างข้ามตะแกแสงใช่ไหม โอ้พี่น้องเอ้ยดูครับบัตรสี่ร้อยอันยะแป๊บนึงเนอะ นี่ครับ นี่ของผลานบอยครับผม นี่ มันยี่สิบกว่ากิโลครับนี่เจ้านี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวไปตอนนี้ต่อครับ ของวัชราครับผม ของน้องชายอีกคนนึงครับ เดินเขาคุกคละหน่อยครับโอ้โห ได้เยอะแท้ นี่ครับน้องวัชราครับผม นี่ครับผมสุดยอดเลยครับ นี่ครับทีมงานจากไหนนะครับนี่ อ๋อทีมงานเมียอา ทีมงานเมียอาวัชระนี่เลยเนาะ ทีมงานเดียวกันนี่ครับเสื้อเขาครับ มาเรียงแถวหน่อยเรียงแถวหน่อย นี่นี่ครับนี่ นี่ครับนี่แต่ละคนครับนี่ดูครับนี่วัชรานี่ทีมงานเมียอานี่ครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยทีมงานนี้ ครับน้องการบ่อบ่อปลาตะกลมเจ้าการครับผมสั่งเหได้ครับเจ้านี้เหมาตรฐานครับผมนี่จะเอาแบ่งปลาไปให้กินครับนี่ เจอบ่อไหนก็เหมือนกันครับ นี่ครับ
โหลเก้าขีดนะครับปลาช่อน
สุดยอดครับนี่น้องการครับผมอยู่บุรีรัมย์นี่ครับผม นี่ นี่ครับของน้องเต้ยครับผม วันที่สามสิบนี่ไปทางไหนต่อ
ไปบึงอ้อครับ
บึงอ้อที่เดิมเลย
ยกยอห้าร้อยคือเดิมครับ
นี่ครับห้าโลร้อยเหมือนเดิมเลยโหขายปลาไม่ได้ต้องขายห้าโลร้อยครับปลาไซเกือบเกือบกิโลก็ห้าโลร้อยหมด แต่เที่ยวนี้โอ้โหดูครับ
อะไรต้มครับอะไรต้ม
เออหือสุดยอดมากเลยสุดยอดเลยเยี่ยมเยี่ยมนี่
นักเลงปลาคาลุยมาหมานวันนี้
นักเลงขาคาลุย
นักเลงปลาคาลุย
อ๋อนักเลงปลาคาลุย อันนี้คนละห้าสิบโลได้เลยเนาะ
ครับผม
โอ้โห
พังบ้านสระพัง
สระพังบัตรเท่าไหร่
บัตรสี่ร้อยหวานเจี๊ยบ
เกินอาญะเลยหูเกินจริงๆนี่ครับคนจัดครับ
ครับผม
น้องชายครับ
สิริชัยครับโก้สิริชัยครับ
นี่ครับผม
พี่โก้ถ่ายภาพนิ่งไว้ส่งให้ตา
นี่ครับผมก็จะได้ปิดกล้องตรงนี้เลยครับผมนี่
มาที่นี่ก่อนดึงมาที่โอ้เอาขึ้น
นี่ครับ